ความเหงาความเศร้าที่ใจ
เอาละครับแตงโมว่าไงฮะพร้อมไหมครับแตงโมโอเคนะครับ น้องเอาส้มโอเหรอฮะ เราก็เรียกไปเรื่อยนะฮะ เอาโอเค สัญญาณนกหวีดครับมาปิดนะฮะดูนะครับฟังนะครับ พร้อมนะครับ อ้าวดึงได้แล้วครับ ดึงได้แล้วครับดึงแล้วครับระหว่างน้องแตงกวาฮะ กับน้องอบเชยนะฮะเอาละครับ แดงฟุ้งฟิงกับชมพูฟุ้งฟิงนะฮะ โอ้ยโอ้ยยอมกันไหมเนี่ยมีใครยอมใครไหมมีใครยอมใครไหมมีใครยอมใครไหมไม่มีใครยอมใครโอ้ยน้องภูมิคุณดึงเต็มที่นะครับโอ้ยน้องภูมิดึงเต็มที่นะครับดูน้องภูมินะครับโอ้ยสุดยอดยอมไหมน้องภูมิยอมไหมน้องภูมิไม่ยอมน้องภูมิไม่ยอมโอ้ยโอ้ยไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วยดึงแล้วล้างเดี๋ยวเอาสุดยอดต้องให้เขาเลย <laughs> มี